ดีชาวราศีกุมทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 พฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูความรักของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายน EP หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ The Temperance เข้ามานะครับไพ่ Temperance ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนที่เขาเหมือนกับเทน้ำในแก้วให้กับผู้ชายคนนี้คอยดูแลเรื่องอาหารทำกับข้าวนะครับให้กับผู้ชายหรือคนที่เขารักเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือความรู้สึกของชาวราศีกุมหมายท่านว่าคุณเป็นคนที่เวลารักใครเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ทุ่มเทอยู่แล้วหรือเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนกับให้ความรู้สึกกับใครไปก็จะเป็นคนที่เทน้ำลงแก้วอ่ะให้ไปโดยไม่เหลือเผื่อใจให้ไปเต็มที่เลยรักใครก็เหมือนกับเทหมดหน้าตักนะครับเหมือนกับพวกสปอร์ตใจสปอร์ตหรือว่าสายเปย์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ Temperance ใบนี้ผมเหมือนกับความรู้สึกที่เรารักใครเนี่ยเรามักจะเหมือนกับไม่เคยมีรักครั้งไหนไม่ทุ่มเทไม่เคยมีรักครั้งไหนเนี่ยไม่เคยเหมือนกับ ให้เขาแบบครึ่งๆกลางๆเลยแต่เวลาให้ไปเนี่ยบางทีอาจจะเหมือนกับเขาอาจจะนิ่งชาเขาอาจจะนิ่งเฉยกับความรู้สึกที่เรารักเขาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีกุมเช่นกันครับคุณอาจจะรักใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับเวลารักใครเนี่ยเขามักจะเฉยๆกับเราอะแต่เวลาเราไม่รักเขาเนี่ยเขามักเหมือนกับเตรียมน้ำให้กับเรากินน่ะนั่นหมายความว่าเรารู้สึกเฉยๆกับใครเนี่ยเขามักจะรักเราหรือต้องการเราแต่เรารักเขาหรือว่าเราเต็มร้อยกับเขาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเขากลับกลายเป็นคนที่เย็นชาเฉยชากับเราต้องให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเขาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีกุมเหมือนท่านว่า เหมือนคุณอยากจะบอกให้เขารู้แหละว่าถ้าเรารักเราถึงทำนะเรารักเราถึงลงใจนะเรารักเราถึงทุ่มเทนะถึงทำทุกอย่างเพื่อเขานะอยากให้เขาเนี่ยกลับไปลองทบทวนอยากไปลองทบทวนเหมือนกับว่าครั้งแรกที่เราเคยรักกันเนี่ยนะครับว่าเขาเคยรักเราเคยทุ่มเทกับเรานะครับเคยเริ่มจากร้อยเนี่ยยังเหมือนยังร้อยอยู่หรือเปล่าหรือมันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า3ถ้วยหรือว่า Three of Cups คุณอาจจะสงสัยในความรักของคุณเพราะเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมักจะเหมือนกับ เนี่ยเหมือนกับมี3คนมักจะเฉลิมฉลองส่วนคนอื่นมากกว่านะครับจนลืมไปแล้วว่าเนี่ยเรามียืนอยู่ข้างๆเขาเหมือนเดิมนะเราเคยมีความสุขร่วมกันนะแต่วันนี้เขาจะเห็นความสุขอย่างอื่นมากกว่าหรือสนใจสิ่งอื่นมากกว่าหรือคุยกับเราแล้วเหมือนกับมีปัญหาเรื่องเดอะมูนน่ะมีปัญหาเรื่องความคิดมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันเพราะฉะนั้นไพ่3ถ้วยใบนี้นะครับบ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีกุมหรือคนที่คุณรักว่าคุณอาจจะรู้จักคนคนหนึ่งที่เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ลืมไปแล้วว่าเราเคยมีความสุขเคยรักกันนะครับกลายเป็นคนที่นิ่งๆคุณอาจจะรักคนที่เขาเย็นนิ่งนะครับเย็นชาทั้งๆที่เขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยใส่ใจเคยดูแลเราเคยเติมน้ำให้กับเราเหมือนกับที่เราทำให้กับเขาเคยรักเราเหมือนกับที่เรารักเขาอะนะครับและเคยเป็นความสุขเคยพูดคุยกันเคยเข้าใจกันมากกว่านี้เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ของการทวงถามของชาวราศีกุมที่คุณอยากจะถามผู้ที่คุณรักว่ายังคงรักกันอยู่หรือเปล่ายังคงรู้สึกเต็มร้อยอยู่หรือเปล่า นะครับหรือว่าอยากจะบอกเขาว่ารักเธอเริ่มจากร้อยนับวันนานไปยิ่งน้อยลงอะแต่เราเนี่ยเริ่มจากศูนย์กลับมากขึ้นเรารักเขา เต็มร้อยแต่วันนี้เขาอาจจะลดลงไปเหลือ0นะอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ว่า Four of Wands หรือ4ไม้เท้าขอทำนายไว้ก่อนเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยยังไงก็ยังเป็นไพ่ Four of Wands หมายถึงการที่เป็นคนรักที่เคยทำสิ่งดีๆเห็นไหมครับปลูกฟักทองนะครับปลูกฟักทองไว้แล้วก็จัดเตรียมโต๊ะอาหารด้วยกันอยู่บ้านหลังเดียวกันทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีกุมภ์ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าเขาเคยทำดีคุณแค่ไหนเขาก็รู้แหละว่าเขาเคยบอกว่ารักคุณไม่งั้นจะเป็นแฟนกันได้ยังไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเนี่ยเขาจำได้นะว่าเราเคยกินข้าวเคยผ่านสถานที่ต่างๆเคยกินข้าวเคยทำกิจกรรมร่วมกันเคยทำสิ่งดีๆเคยมีความสุขเคยเข้าใจกันน่ะแต่วันนี้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นคน3คนเข้ามาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกหรืออาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกันเลยทำให้มัน drop ลงไปแต่เห็นไหมครับว่าสี่ไม้เท้าอะถ้าเกิดคนนี้ยังไงก็คือรัก นะครับรักก็คือรักยังไงก็คือรักแท้เข้าใจความสุขยังไงก็คือความสุขยังไงก็คือความเข้าใจ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ว่าอยากให้คุณเนี่ยนะครับใจเย็นๆอยากให้คุณเนี่ยค่อยๆคุยค่อยๆปรับจูนค่อยๆปรับความเข้าใจกันระหว่างคนที่คุณรักว่า เราจำได้ไหมว่าเนี่ยเราเคยมีความสุขนะเราอยากจะคบหากันเป็นแฟนกันเหมือนเดิมไหมเรายังจะมีสิ่งดีร่วมกันอยู่หรือเปล่าอยากจะทำสิ่งดีๆต่อไปร่วมกันอีกหรือเปล่าประมาณนั้นเพราะฉันทำนายไว้ก่อนเลยว่า7เหรียญหรือ Seven of Pentacles ขอทำนายแล้วว่าชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ยเป็นไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นไพ่7เหรียญมาจะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆคัดเลือกสิ่งดีๆจากความรู้สึกหลับตาไม่ต้องไปมองผลไม้นะก็ใช้หัวใจเลือกแล้วเพราะฉะนั้นเหมือนกับคุณใช้หัวใจในการรักเขาอะคุณใช้หัวใจในการทำสิ่งดีๆทำอะไรไปด้วยหัวใจ ทำอะไรไปด้วยความรักทำมาจากหัวใจทำมาจากความรู้สึกของคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกชาวราศีกุมภ์อยู่แล้วครับว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะว่าคุณดีแค่ไหนเขาก็รู้นะว่าคุณเนี่ยดีเขามากทำสิ่งต่างๆผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะแยะคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยกันระหว่างคุณสองคนเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ครับอยากให้ชาวราศีกุมภ์หลายท่านทำเหมือนกับไพ่ใบนี้เลยลองหลับตาดูซิแล้วลองหลับตาลองเปิดใจนะครับลองดูซิว่าเนี่ยเรายังเห็นข้อดีของเขาอยู่หรือเปล่าเรายังนึกถึงเขาในสิ่งที่ดีอยู่หรือเปล่าเรายังคิดถึงเขาแล้วเหมือนกับยิ้มได้อยู่หรือเปล่ายังต้องการเขาเหมือนกับคว้าผลไม้อันเนี้ยไว้หรือเปล่าหลับตาแล้วก็ลองนึกดูดีๆว่าคุณยังต้องการเขาไหมยังรักเขาอยู่หรือเปล่ายังเห็นสิ่งดีๆยังนึกถึงสิ่งดีๆของกันและกันอยู่หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นทั้งไพ่ใบนี้ถ้าเกิดคุณนึกแล้วมีสิ่งดีๆอยู่ขอทำนายเลยครับ ไพ่สี่ไม้เท้า7เหรียญ และ3ถ้วยทำนายว่าเขาจะกลับมาถ้าคุณทำดีคุณคิดว่าคุณทำดีพอแล้ว กับที่ผ่านๆมาถึงบอกว่าการหลับตาของคุณเนี่ยนึกด้วยนะว่าคุณเนี่ยทำดีอยู่แล้วคุณทำดีพอแล้วนะครับแต่เขาล่ะเห็นคุณค่ามันไหมนะครับมีสิ่งดีๆที่คุณต้องการอยู่หรือเปล่าเขาทำดีกับคุณมากแค่ไหน คุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าผมขอทำนายเลยถ้าเกิดคุณหลับตาแล้วคุณคิดว่ามันมีความสุขมันยังต้องการคนคนนี้อยู่นะมันยังรักคนคนนี้นึกถึงสิ่งดีๆอยู่ที่ผ่านกันมาอยู่นะและเขาเองเนี่ยก็รู้นะว่าเราทำดีที่ผ่านมาเราก็นึกนะว่าเราทำดีเขามากมายเพียงใดเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเขาจะรู้อยู่แล้วครับเขาจะนึกเหมือนที่คุณนึกเลยนะ จิตมันจะสื่อถึงกันดวงจิตดวงใจความรู้สึกมันจะสื่อถึงกัน หรือส่งคลิปนี้ไปให้เขาก็ได้ถ้าคุณไม่อยากจะหลับตาหรือทำตามที่ผมแนะนำแต่ทำนายไว้ก่อนเลย4ไม้เท้า3ถ้วย เขาจะกลับมาพูดคุยเขาจะกลับมาค่อยๆคุยกับคุณ นะครับเพราะฉะนั้นไพ่3ใบนี้คือการแนะนำชาวราศีกุมภ์หลายท่านว่าอยากให้คุณค่อยๆคุยอยากให้คุณค่อยๆปรับความเข้าใจกันอยากให้คุณนึกถึงสิ่งดีๆแล้วก็คุยกันด้วยความใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปใช้อารมณ์พูดถึงสิ่งดีๆก่อนนะครับเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องความรู้สึกเขาอาจจะเฉยชากับคุณเขาอาจจะบอกเลิกบอกลาหรือว่านิ่งกับคุณไปหรือลดความสัมพันธ์กับคุณหรือว่ามีคนอื่นแต่อยากให้คุณใจเย็นๆในการพูดคุยทำสิ่งดีต่อไปก่อนเชื่อมั่นในสิ่งดีที่เราทำเอาไว้เชื่อมั่นในความเข้าใจเชื่อมั่นในความรักของกันและกันเอาไว้แต่ไพ่ใบต่อมาครับ The Justice มันหมายความความยุติธรรมหรือเขาคู่เวรคู่กรรม หรือคู่รักเพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณเหมือนกับผู้หญิงคนที่ใส่รองเท้าคู่นี้แต่เหมือนกับพยายามใส่มันแล้วเหมือนกับเจ็บเท้าอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกคุณอาจจะรักคนคนนี้มากรักรองเท้าคู่นี้มากแต่ใส่แล้วมันเจ็บนะครับแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะรองเท้าของคุณก็ได้นะที่เกิดมาเพื่อคุณก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณอาจจะพบเจอความรักแท้หรือคู่เวรคู่กรรมเขาเป็นรักแท้ของคุณหรือเป็นคู่เวรคู่กรรมมันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับ7เหรียญ4ไม้เท้าและ The Justice มันขึ้นอยู่กับที่คุณเนี่ยแหละรู้สึกยังไงล่ะเพราะฉะนั้นใช้หัวใจใช้ความรู้สึกตัวเองเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งดีๆเชื่อมั่นในความรู้สึกตัวเองว่าถ้าเกิดเขาใช่ เราจะรักเขาเราจะคิดว่าเขาจะกลับมาหาเราด้วย นะครับเรายังจะรักเขาอยู่เราจะนึกถึงเขาเราจะคิดถึงเขาคิดเห็นสิ่งดีๆที่เขาทำนึกถึงที่ผ่านๆมาที่ดีๆต่อกันเสมอแต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่ปุ๊บเราจะหลับตาและเจ็บปวดเราจะหลับตาแล้วร้องไห้เราจะหลับตาแล้วเสียใจนั่นหมายความว่านั่นคือคู่เวรคู่กรรมนะครับเพราะฉะนั้นขอทำนายครับถ้าเกิดเลิกลากันไปนะครับไม่เกิน Wheel of the Year เข้ามาหรือ Wheel Fortune เข้ามานะครับถ้าเลิกลาไปไม่เกิน1ปีคนรักของคุณจะกลับมาแต่ถ้าเกิดเลิกลาไปเกิน1ปีแล้วเขากลับมาล่ะ นั่นหมายความว่าคุณเจ็บเกินพอแล้วคุณเจ็บไม่พอใช่ไหมที่ต้องใส่รองเท้าคู่นี้อีกต้องพยายามยัดตัวเองเข้าไปในรองเท้าคู่นี้อีกทั้งที่เรารักมันมากนะทั้งที่เราชอบมันมากนะ แต่เราเจ็บไม่พออีกใช่ไหมยังจะยัดเข้าไปอีกยังจะใส่เข้าไปอีกยังจะกลับไปให้เขาทำร้ายอีก เพราะฉะนั้น Wheel of the Year ใบนี้เป็นไพ่ของการที่เหมือนกับถ้าเกิดเลิกลาไปเกิน1ปีนั่นหมายถึงว่าคุณก็คงจะหนีไม่พ้นการกลับมาทะเลาะกัน กลับมาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันอีกแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ยแล้วกลับมาแก้ไข The Justice กลับมาแล้วแก้ไขกลับมาแล้วเหมือนกับปรับตรงรองเท้าไม่ทำร้ายคุณอีกก็ควรให้อภัยอันนี้ก็ไพ่ของการ Wheel of the Year เนาะก็ลองดูว่าเวลาที่ผ่านกันมาเนี่ยนะครับเวลาที่ผ่านกันมาการมีลูกการมีครอบครัวกันเนี่ย นะครับมันยังพอให้อภัยกันได้หรือเปล่าลองใช้เวลาในการปรับแก้ปรับจูนกันดูนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ยังไงก็บอกชาวราศีกุมภ์ให้เลยว่าคนรักของคนนี้ยังไงก็ยังรักคุณยังไงก็ยังรู้สึกอยู่ นะครับแต่อาจจะเป็นคนรักที่เหมือนกับเขาจะเป็นคนรักของคุณที่ดีคู่รักรักแท้นะครับหรือคู่เวรคู่กรรมที่ต้องพยายามยัดเยียดความเจ็บปวดใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะดีอ่ะจนกว่าจะดีสักวันหนึ่งอ่ะแต่ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Seven of Wands หรือ7ไม้เท้าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าเหมือนกับคุณเนี่ยเคยเห็นในสิ่งที่มันสูงสุดไง เคยเห็นในเส้นกราฟใบนี้ไหมครับผู้หญิงคนนี้เหมือนเขาพยายามทำเต็มที่แล้วอะทำดีที่สุดแล้วอะ7เหรียญนะครับกับ7ไม้เท้าใบนี้มาบอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าเหมือนคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะในการทำดีใครสักคนหนึ่งหรือเหมือนกับคนที่รักเขาข้างเดียวหรือพยายามทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวพยายามต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียว นะครับพยายามตามรักคืนสู่หัวใจพยายามตามเขากลับคืนมาพยายามทำสิ่งดีเพื่อเขาอยู่ฝ่ายเดียว ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้มาเกิน1ปีแล้วเนี่ยหรือว่า7เดือนขึ้นไปเนี่ยมันควรพอแล้วนะเพราะนั่นคือหมายความว่าทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมเลยว่าคุณทำดีที่สุดแล้วผมอยากจะบอกคุณว่าคุณแค่ทำดีที่สุดแล้วอะคุณต่อสู้ถึงจุดสูงสุดแล้วคุณทำถึงเป้าหมายแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเขามองว่าไอ้สิ่งที่คุณทำดีที่สุดแล้วเนี่ยพยายามแก้ไขก็แล้วพยายามปรับแก้ตัวเองก็แล้วพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาก็แล้ว ทำที่เขาต้องการก็แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาบอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าคุณคงอยากจะบอกเขาหรือคุณรู้สึกว่าความจริงเนี่ยนะครับคุณเนี่ย ไม่ดีไม่พอนะครับดีไม่พอนะครับหรือว่าเราเนี่ยมีปัญหากับเขาหรืออะไรก็ตามนะ หรือว่าเขาต่างหากล่ะที่ไม่เหมือนเดิมเธอลืมไปหรือเปล่าว่าเธอเคยรักฉันเพราะอะไรเธอลืมไปหรือเปล่าว่าเรารักกันที่ตรงไหนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าความจริงเนี่ยเราเปลี่ยนทุกอย่างแล้วทำตามที่เขาต้องการหมดแล้วหรือว่าเขาต่างหากล่ะแต่หัวใจของเขาต่างหากล่ะ ที่เป็น Temperance นะที่ไม่เหมือนเดิมถึงบอกไงครับรักเขาอาจจะเริ่มจาก100ไป0รักเราเริ่มจาก0ไป100อย่างเงี้ย นะครับมาดูไพ่ของชาวราศีกุมนะครับในเดือนพฤศจิกายนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า Nine of Pentacles หรือไพ่9เหรียญทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมท่านว่าไพ่9เหรียญครับคุณเริ่มมองเห็นอนาคตแล้วเห็นไหมคุณเริ่มมองเห็นแสงสว่างคุณเริ่มเห็นสีที่มันสวยงามอลามเหลืองทองคำสิ่งที่มีค่าแล้วเพราะฉะนั้นกับชาวราศีกุมท่านถ้าเกิดคุณโสดอยู่ ผมขอตอบเลยว่าอย่าเพิ่งสละโสดนะ เพราะอะไรเริ่มมีความสุขเริ่มมีต้นไม้เริ่มมีใบหญ้าที่มันเป็นรูไม้ไผ่ผลิเริ่มยิ้มได้เริ่มมองเห็นอนาคตแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเริ่มเป็นผู้หญิงโสดที่สวยมีคุณค่ามีบ้านอยู่มีความสุขโสดอย่างมีความสุขโสดแบบมีความสวยโสดแบบมีความหล่อมีความมั่นคงในชีวิตมีเงินมีทองมาอยู่กองตรงหน้าบ้านเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามเก็บเกี่ยวความโสดเอาไว้อย่าเพิ่งเสียดายตัวเองว่าต้องรีบมีแฟนมีคู่นะครับเพราะความโสดของคุณเนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วทำให้เรามีความสุขทำให้เรายิ้มได้หมายความว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าพยายาม ใครก็ตามมีปัญหาคนรักหรืออะไรก็ตามนะไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามเห็นคุณค่าตัวเองเห็นไหมครับพยายามมองเห็นอนาคตพยายามมองไปข้างหน้าพยายามอยู่คนเดียวให้มีความสุขก่อนพยายามทำตัวเองให้ดูดีพยายามทำตัวเองให้เหมือนกับ ใครที่รู้สึกร้องไห้เสียใจไปทำเพื่อเขามามากมายแล้ว ทำเพื่อตัวเองบ้างนะครับ ไพ่ใบต่อมาตำแหน่งที่9นะครับขึ้นมาว่าควีนถือไม้เท้าหรือว่า ราชินีถือไม้เท้า Queen of Wands นะครับไพ่ใบนี้บอกคุณอาจจะเหมือนกับพยายามไปห้ามเขา ไม่ให้เขาจากเราไปพยายามไปห้ามเขาไม่ให้เขาเจ็บไม่ให้เขาเสียใจจนตัวเองเนี่ยเจ็บปวดเสียใจมาเยอะแล้ว จนไพ่ใบนี้บอกว่าผมบอกเลยว่าตอนนี้ชาวราศีกุมภ์ท่านไพ่ใบนี้คือการสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนว่าเรากลับมามั่นคงแล้วเรากลับมาแบบเป็นเปลวไฟแล้วเรากลับมาถูกไฟแผดเผาเจ็บมากพอแล้วจนกลายเป็นเหมือนกับผู้หญิงที่ อยู่ได้แล้ว นะครับไม่ต้องไปห่วงใยเขาแล้วเขาอยากทำอะไรก็ทำแล้วกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งไปกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขกลับมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกลับมาอยู่คนเดียวได้อย่างเข้มแข็งแล้วเหมือนกับเดี๋ยวสิ่งดีก็จะเข้ามาเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายโดยต่างชาวราศีกุมภ์ท่านว่าเดือนพฤศจิกายนเนี้ยเรื่องงานเรื่องเงินคุณค่อนข้างจะดีเริ่มกลับมามีเสน่ห์เริ่มกลับมาเข้มแข็งเริ่มกลับมามั่นคงแล้วกับสิ่งที่เสียความรู้สึกกับสิ่งที่เสียใจกับสิ่งที่เคยพยายาม ลองหยุดพยายามดูสิลองกลับมาดูแลตัวเองลองกลับมาเติมเต็มตัวเองลองกลับมาอยู่ให้ได้อยู่แบบมีความสุข นะครับเดี๋ยวเขาก็เห็นคุณค่าคุณเองอ่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมามองคุณเองนั่นแหละเพราะคุณอยู่เฉยๆเนี่ย นะครับคุณก็สวยอยู่แล้วอยู่เฉยๆก็หล่ออยู่แล้วมีเงินมีทองมีบ้านอยู่แล้วเพียบพร้อมอยู่แล้วประมาณเนี้ย ไม่จำเป็นต้องไปนั่งใส่รองเท้าให้มันเจ็บซื้อคู่ใหม่ก็ได้ประมาณนี้แค่อยากจะใบ้ให้ว่าเราสวยเราโสดเราหาแฟนใหม่ก็ได้แต่ผมไม่แนะนำแบบนั้นให้โสดก่อนนะกันเนาะไพ่ใบต่อมา คือบทสรุปความรักของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมท่านว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยค่อนข้างอยากจะมองหาสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมท่านว่าคุณเนี่ยกำลังจะเจอบางสิ่งบางอย่างและเพียงแต่อย่าเพิ่งไปรีบในการเลือกนะครับมีสิ่งมากมายให้เลือกเลย เพราะฉะนั้นผมขอตอบเลยว่าคุณมีความรักที่บทสรุปความรักของคุณเนี่ยคุณเลือกได้ที่จะเอาความรักดีๆกลับมาโสดและมีคุณค่าสวยมีเงินมีทองนะครับมีความมั่นคงในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วรอคอยสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาเหมือนกับไพ่สี่เหรียญหรือ9เหรียญที่มองถึงอนาคตข้างหน้าที่มันดีกว่าหรือไพ่สี่เหรียญกำลังมองอยู่ว่าวิธีใช้เนี่ยมันจะใช้ยังไงกำลังมองอยู่ว่ายาอันไหนเนี่ยมันถึงจะแก้รักษาหายระหว่างความรักของเราสองคนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าพยายาม อดทนพยายามเก็บเกี่ยวพยายามเก็บความรู้สึกพยายามอยู่ให้ได้หน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผ้าคลุมหัวอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับหาทางออกไม่เจอหน่อยแต่ไพ่ใบนี้ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะรู้เองว่าคุณน่ะเลือกอะไรสุดท้ายคุณจะรู้เองว่าเขาเนี่ย จะหาคุณกลับมาตามหาคุณเองเดินมาหาคุณเองเดินมาหาที่บ้านเอง นะครับถ้าเขารักคุณมากพอถ้าเขาคือคู่รักคู่แท้ของคุณเขาจะไม่ทำร้ายคุณเนี่ย เขาจะรู้วิธีใช้คุณก็จะรู้วิธีใช้ที่อยู่กับเขาอย่างมีความสุขเหมือนปรับสมดุลกันนั่นแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายครับเป็นไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านว่าไทม์ลินแล้วเขียนว่า battle ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าพยายาม อดทนพยายามเข้มแข็งเอาไว้เพราะสงครามมันยังไม่จบ เพราะถ้ากลับมาเนี่ยการต่อสู้ครั้งนี้ของคุณเนี่ยอาจจะชนะสงครามเพราะฉะนั้นทำนายเลยครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณต่อสู้หน่อยนะคุณเข้มแข็งหน่อยนะพยายามเป็นผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อตัวเองหน่อยนะและคุณจะกลายเป็นคนที่ชนะสงครามครั้งนี้ครับ ก็ขอบคุณชาวราศีกุมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ